นี่เนื้อนะเส้นหมี่เนื้อนะ ไม่รู้ว่าคนไหนหรืออะไร เรายังงงอยู่เลยได้จริงเหรอ
มิชลิน
ลูกค้ารู้ก่อนเราเพราะหนังสือเขายังไม่มาถึงหนูเลยผมไม่ได้มาแนะนำตัวเลยนะเราไม่รู้ด้วยว่าโต๊ะไหนนั่งตรงไหนหรืออะไรเงี้ย ของพี่เลยนี่ของพี่อันดับแรกที่ดังได้คือของ AYUTTHAYA GUID หนูบอกเลยนะคือเพจแรกนะที่มาของหนูมันมีเยอะกว่านี้แต่หนูอะเอาแค่ที่แบบแค่นี้เดี๋ยวจะหาว่าจะโอเวอร์ไปหรือเปล่าไม่ทัน
มันเยอะไม่ไหว
ใช่ใช่ ตอนนั้นก็คือก็ไปได้ดีแล้วตอนนี้คือมันหมดสัญญาตอนนี้นะคะเออก๋วยเตี๋ยวประตูน้ำบ้านเกาะคือย้ายที่มาเลยที่เก่ามาประมาณห้าสิบเมตรนะคะเนี่ยนี่ไงพี่ประตูน้ำตรงเนี้ยเลยมาตรงนี้ประมาณห้าสิบเมตรขออนุญาตใช้มือนะคะพี่ ค่ะเหมือนเดิมค่ะจะมีเมนูมีอะไรเสริมขึ้นมาของเราเป็นก๋วยเตี๋ยวบ้านๆอยู่แล้วตามที่เคยขายตั้งแต่รุ่นพ่อแล้วรับรองเลยของเราอ่ะกลิ่นเครื่องเทศจะน้อยเพราะเราไม่ได้ใส่เลือด เราไม่ได้ใส่เลือดถ้าใส่เลือดเราจะต้องมีกลิ่นเครื่องเทศเยอะ นี่เนื้อนะทำเองค่ะพี่ทำเองทั้งหมดตอนนี้คือ signature ที่ร้านคือต้มเครื่องในเนื้อหรือว่าต้มไส้เนื้อแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวแห้งแล้วก็ต้มยำเนื้อหรือต้มยำหมูเออซุปเปอร์เนื้อเปื่อยลวกจิ้มเพิ่งเริ่มขายตรงเนี้ยเมื่อวันเสาร์ที่แล้วก๋วยเตี๋ยวประตูน้ำบ้านเกาะค่ะย้ายจากที่เดิมมาเป็นที่ใหม่เลยที่เก่ามาประมาณห้าสิบเมตรนะคะ เชิญค่ะพี่เชิญได้เลยค่ะ